ไม่ได้เห็นแล้วนะมันเงียบ
ครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศของการทำบุญวันนี้นะครับก็ เอาบุญมาฝากนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกคนนะครับผม กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็ไปทำบุญสังฆทานนะครับแล้วก็ถวายหนังสือสวดมนต์จำนวนหกสิบเล่มนะครับแก่ พระภิกษุสามเณรนะครับที่วัดหนองจอกนะครับผม เป็นจำนวนหกสิบเล่มนะครับแล้วก็พร้อมด้วยจตุปัจจัยนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับวันหนึ่งนะครับผมนะ ก็มี เพื่อนๆนะครับพี่ป้าน้าอาหลายๆท่านนะครับก็ วันนี้ก็แวะเวียนเข้าไปทำบุญกันเยอะเลยนะครับผม นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับก่อนหน้าที่ผมจะเข้าไปก็มีนะครับหลายท่านนะครับ นะหลังจากผมทำเสร็จก็มีนะครับต่อคิวกันเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม ครับคนละเล็กละน้อยสะสมบุญกันไปนะครับผม ครับนี่ก็ยกถวายพระอาจารย์แล้วนะฮะหนังสือสวดมนต์นะครับ เสร็จแล้วก็จะทำการกรวดน้ำนะครับให้กับบรรพบุรุษนะครับพ่อแม่ ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วนะครับผมเจ้ากรรมนายเวรนะครับผมนี่ครับ อ่ากรวดน้ำนะครับให้กับคุณแม่นะครับผม ให้กับบรรพบุรุษนะครับ เจ้ากรรมนายเวร เพื่อให้แม่พระธรณีเป็นพยานนะครับในการทำบุญครั้งนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับก็จะไปให้ อาหารปลากันนะครับที่ท้ายวัดนะครับผมก็จะมีแม่น้ำนะครับ มีปลาเยอะแยะเลยนะครับตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ปลาสวายนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ หวังว่าวันนี้นะครับคงจะเป็น บุญนะครับหนุนนำนะครับให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับแล้วก็ ขอมอบบุญนี้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าอานะครับที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับ